มีคำถามครับหลวงตาอ่าเราจะแก้ไขความดื้อของตัวเองได้ยังไงครับ
เรายากอะตุมันชินมา
ครับ
ความเคยชิน ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆเลยตุ
อ๋อ
บางคนชินทั้ง ทั้งชาติอะ
ครับ อืม
ใช่ไหม เหมือนคนชิน ชิน ชินเนี่ยหงุดหงิดอะ
ครับ
มันหงุดหงิดมาแต่เด็กบางคนหงุดหงิดมาแต่ชาติที่แล้ว
อืม
ชาตินี้ยังหงุดหงิดอยู่เลย
ครับ
ยากนะ คนที่จะหนีห่างจากพวกนี้ได้นะได้เลยนะ คือพรหม
คือพรหม
ใช่ คืออารมณ์ของพรหม
ครับ
อารมณ์ที่ไม่ ไม่รำคาญ
คือไม่ว่าจะเป็นอารมณ์พฤติกรรมทุกอย่างมันคือความเคยชินเราก็สะสมตรงนั้นไปเรื่อย
ใช่มาจากอดีต
ๆครับ
เพราะปัจจุบันมันจากอดีตเนี่ย และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต
อืม หลวงตาบอกให้เราทำปัจจุบันเพื่อเป็นอนาคต
ถูก หลวงพ่อท่านบอกอย่า อย่าท่านบอก ให้หนีห่างจากอารมณ์ทางโลก
ครับ
ให้ไว อย่าไปสนใจเลยทนทนเอาหน่อยนะ เพราะในยุคนี้มันก็พอมีแหละ ไปอยู่ที่ไหนเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว
ครับ อืม
ไม่ต้องสนใจแล้ว
ครับ
ลดลดความอยากลงมั่ง ลดทีละน้อยเดี๋ยวก็ลดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
ใช้ความอดทน
อืม
ทนทำความดีนั่นแหละ
ครับ
ทำไปทีละน้อยละน้อยน้อยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ชินเอง
ครับ
ก็ทำมาตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าอ่ะ ทำมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยลดลงเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ๋อ จริงๆเราไม่ได้ทนกับอะไรเลยนะครับหลวงตาเราทนกับตัวเองนะครับ
ตัวเองเนี่ย
กับไอ้นิสัยไม่ดีของตัวเองนะครับ
ใช่
คือมันรู้อยู่นะครับ มันเห็นอยู่นะครับ
รู้รู้ไปหมดแต่อดไม่ได้ไง
อ๋อครับ
รู้ทุกอย่างนะ
ครับ
ยกเว้นตัวเอง
อืม หลวงตาบอกทุกอย่าง กรรมฐานนี่ช่วยได้หมด
เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนหมดนะ
ครับ
จากกระด้างมาเป็นละเอียดได้
ครับ
หมดเลยเปลี่ยนหมด
อืม ไม่ว่าเราจะไม่ดีแค่ไหน อารมณ์จะหยาบกระด้างอะไรยังไง
ไปหมดละ
เปลี่ยนแปลงได้หมด
ถ้าจิตมันเบาจิตมันนั่นนะมันเหนือแล้วเหนือเหตุเหนือผลไปแล้ว
ครับ
พอมันเบาแล้วเนี่ยมันไม่รำคาญแล้ว
อ่าเพราะอย่างเวลาเรา ทดสอบดูนะครับหลวงตาเรื่องของอารมณ์นะครับ เมื่อก่อนในเวลาเราทำงานนี่เราจะเป็นคนที่จริงจังทำอะไรต้องแบบโอ้ให้มันได้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ และผลที่มันออกมามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยราบรื่น แต่ทีนี้พอเขาเริ่มมาสวดมนต์มาฟังหลวงตา เวลาเขาทำงานเขาเปลี่ยนอารมณ์ คือเน้นอารมณ์สบายๆทำไปเพลินๆแต่ผลลัพธ์ที่มันออกมามันกลับตรงกันข้ามมันกลับดีเกินคาดเนี่ยครับ
ใช่
อืม
เพราะอารมณ์สบายมันมันมันได้สองทาง
ครับ
มันได้ทั้งดีและไม่ดี มันเข้าใจสองทาง
มันได้ทั้งสองคลื่น
ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันเข้าใจไม่ดี
ครับ
ถ้าอารมณ์ดี มันจะเข้าใจทั้งดีหรือไม่ดี
อืม
อารมณ์เบาๆสบายเนี่ยมันทำงานไม่พลาดหรอก
ครับ อืม
รู้ล่วงหน้าด้วย
รู้ล่วงหน้าด้วย
ใช่
ครับ อืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับหลวงตาเขาบอกว่าอย่างเขาลองทดสอบดูที่หลวงตาบอกว่าเวลามีปัญหาอยากแก้ไขอะไรให้คิดตอนสวดมนต์
ใช่
พอสวดมนต์หลังๆเขาก็เอาปัญหาเขาเนี่ยมาคิดตอนสวดมนต์ทั้งหมดเลยทีนี้มันก็จะได้คำตอบที่ออกมาแล้วดีเสมอเลยนะครับ
ถูก
อืม
หลวงตาก็ทำอย่างที่เขาว่านะ
ครับ
ก็มาบอกกันนะ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็แล้วไป
อ๋อ
ถ้า ถ้าทำจริงๆก็ได้นะ
ครับ
ทำเล่นๆก็ได้เล่นๆนะ
ครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนเวลามีปัญหาอะไรก็ต้องขับรถไปทะเลไปนั่งคิดแก้ไขแบบริมทะเลคำตอบสู้เรามานั่งตอนสวดมนต์คิดไม่ได้
โอ้โหสวดมนต์เนี่ยพุทธมนต์นะ
ครับ
มีทุกอย่าง มีโลกด้วยมีธรรมด้วย
อืม
ก็ในพุทธมนต์
ครับ
บารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันอยู่ที่บทสวดอะ คลื่นไม่มีไม่มี
อืม ครับ
มีทุกคลื่นอะ มันอยู่ที่เราจะนำมา
อืม
เมมเขาบันทึกไว้แล้วพระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้แล้ว
ครับ
ท่านทิ้งไว้ในโลกนะเพียงแต่เราดึงมา มา
โอ
มาใช้แค่นี้เอง
้ ครับ แล้วคำตอบที่ได้มามันจะเหมือนว่ามันมันปิ๊งขึ้นมาเองเลยอย่างเงี้ยอ๋อ
ระวังดีๆฮะมันจะหนีโลกแล้วล่ะ
ครับ
พอรู้แล้วมันก็เอาอะไรไปไม่ได้ก็หนีแล้ว
อืม
หนีมาอยู่คนเดียวแล้ว
ครับ
ถ้ามีทรัพย์ก็หา ซื้อที่แล้วก็ไปอยู่
ไป
ในป่าแล้ว
อืม อยู่คนเดียวเริ่มฝึกกับตัวเองก่อน
ใช่
อืม
เริ่มท่องเที่ยวเริ่มท่องเที่ยวในโลกวิญญาณแล้ว ไม่เที่ยวกับมนุษย์แล้ว
อยู่คนเดียวแต่เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
ไม่ ในโลกเนี้ย ไม่ไม่มีใครอยู่คนเดียว บ้านอยู่คนเดียวก็จริง แต่มีผีด้วย
แต่มีผีด้วย
มี จิ้งจกตุ๊กแกมีสัตว์ด้วย
ครับ
ไม่นึกว่าอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อ
ไม่มีโลกนี้ไม่มีคนเดียวหรอก อยู่ในป่ายังมีวิญญาณเลย ยังมีสัตว์เลย
ครับ อ๋อแล้วอย่างคนที่เขามีอารมณ์ความเหงาที่ว่าอยู่คนเดียวนะ
เหงาเหงาเหมือนไก่นั่นเหรอ เคยเห็นไก่เหงาไหม
ไก่เหงาคอตกนะครับ
ไก่ตกน้ำไงมันเหงา ทำร้ายตัวเอง
ครับ อืมแล้วมันก็เป็นผลพวงมาให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกซึมเศร้าต่อมาเงี้ยครับ
บางคนสมัยนี้มันหลบ ทุก
ครับ
ไม่ได้ซึมหรอกที่แรกก็หลบหลบสังคมคือไม่ทันเขา
ไม่ทันเขา
หลบแกล้งซึมไปเรื่อยๆ
ครับ
แกล้งไปแกล้งมาเลยซึมจริงเลย
อืม
อ้าวหลบไง
คือไม่มีเหมือนคนอื่นเขา
ฉันฉันก็หลบไง
ครับ
เออหลบทำเป็นซึมไปซึมไปซึมมาเลยซึมเลย
อืม
หมอก็ให้กินยา
ครับ
ยิ่งซึมหนักเข้าไปอีก
แล้วทำยังไงเราถึงจะเห็นคุณค่าของตัวเองครับหลวงตาว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์
มีแต่ว่ามันต้องฝึกกรรมฐานอย่างเดียว
ครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องภพชาติเข้าใจเรื่องของกรรมเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์นู้นเนี่ย
อืม
เข้าใจการการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เข้าใจเราภพชาติเนี่ยมัน ตดมาหายเหม็นก็ตายแล้วนะ
อ๋อครับ
โน่นนะ
อืม
มันถึงจะเอาจริงเอาจัง
ครับ
ถ้างานมันไม่เอาจริงหรอก
อืม
เอาเล่นๆนั่นแหละ ความเชื่อมยังไม่มี
ความเชื่อยังไม่เกิดยังไม่เต็มร้อย
ใช่ เพราะอย่าลืมว่าโลกเรานี่มันซับซ้อนนะ
ครับ
เฉพาะมนุษย์ยังซับซ้อนเลยในโลกวิญญาณยิ่งโอ้โหซับซ้อน
ครับ
เรื่องของกรรมเนี่ย ไล่ไปมนุษย์นี่โอ้โหมนุษย์เนี่ยอยู่ด้วยกับเปรตอสุรกายสัมภเวสี ใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็ ภูมิทั้งหลายอ่ะพวกสัมภเวสีนี่ก็มีหลายระดับ
ครับ
ฆ่าตัวตายมั่ง รับสมัครตายมั่งติดภูมิมั่ง
อ๋อ ครับ
โอ้เยอะ โดนฆ่าเป็นหมูมั่ง
ครับ
เข้าไปไม่ได้แถวนั้น มนุษย์เข้าไปอยู่ไม่ได้ไม่เห็นนะ
อ๋อ ครับ
บางที่มนุษย์เข้าไปไม่ได้นะ
วิญญาณมันหนาแน่นเนี่ยครับ
โดนฮะ
โอ้
เจอหลายที่เจอหลายที่แล้ว พระเข้าไปยังตายเลย
อืม
ที่เราขวัญน่ะ
ครับ
จำได้ไหมแม่นางหัวเรืออะไรนะ
อ๋อทำไมเขาถึงทำร้ายพระ
อ้าวเขาฝังทองไว้ข้างล่างข้างล่างไง
เขาหวง
ก็มันสงครามมันก็ต้องฝังนะ
ครับ
เพียงแต่คิดอยากได้นี่ก็ตายแล้วล่ะ เมื่อก่อนนะสมัยนี้เป็นยังไงไม่รู้
ครับ มันก็คล้ายๆกับว่า เราใช้ชีวิตร่วมกับวิญญาณตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับนะไม่ว่าเราจะอยู่ไหนมันก็มีวิญญาณอยู่กับเราทุกที่
ถูก เราเห็นนะบางคนเห็นทุกคนน่ะเห็นแวบๆทางสายตาเนี่ย
ครับ
แต่เราไม่ได้สังเกตมันหางตาเราจะเห็นแวบๆเนี่ยอย่างนี้เหมือนกันเดินไปเดินมาเห็นแวบ
ครับ อืม
ๆมันมีทุกจาตุมมั่งมีเมืองลับแลมั่งเมืองคุดเมืองยักษ์ แม่นางอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแถวเนี้ย
ครับ
อยากจะรู้ก็ตอนนี้
ตอนสวดมนต์ตอนอารมณ์เพลินๆอ๋อ
เพียบ มันก็เห็นด้วยหางตานี่ก็
ครับ
แป๊บๆถ้าจะเห็นจริงๆก็มืดๆดึกๆเดินเนี่ยเดินสวดมนต์ไปเนี่ยเดินไปเดินมา
อ๋อ หลายคนบอกไม่อยากเห็นหางตาอยากเห็นเต็มเต็มสองตา
โอ้มันยากนะทุ มันเห็นแวบๆมัน
ครับ
เห็นหลังไวๆเอ้าหายไปแล้ว
เห็นหลังไวๆเราก็วิ่งแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้น แล้วก็บอกว่าผีหลอก
ครับ
แต่จริงผีมันไม่ได้หลอกหรอกเราเห็นมันเราก็เพ่น
ครับ
คือกลัวมันเองมันก็ไม่ได้ทำอันตรายเราหรอก ไม่มีผีตัวไหนเอาไม้มาตีหัวมนุษย์หรอก
ครับ
นี่
แค่หมาหอนก็ขนลุกกันหมดครับเมื่อคืนเมื่อคืนก็หอนเสียงดังเลยฮะ
แต่ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ยินนะตุ
โอ้มีครับ
มีอยู่เหรอหมาหอนเนี่ย แต่โลกวิญญาณเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ
ครับ
ถ้าไม่ฝึกเนี่ย ทุกข์กับโลกมนุษย์ คืออารมณ์มันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
อืม
มันอารมณ์ทุกข์ก็ทุกข์อยู่นั่น
ครับ
เพราะนั้นเวลาเราไปปรับภูมิเนี่ยปรับในเวลาเอาบุญให้เขาเนี่ยพอเขาเปลี่ยนได้เนี่ยโอ้โหบุญคุณนะตุ
ครับ
มากกว่าตอนเป็นมนุษย์อีก
อ๋อ
เกิดกี่ภพกี่ชาติเขายังจำเราได้นะ
ครับ เพราะหลายดวงวิญญาณที่ในชีวิตตอนบนโลกนี่ก็เสวยสุขมีความสุขแต่พอตายไปเนี่ยกลับมาหาเราด้วยความทุกข์เนี่ย
ถูก ถูก ยิ่งคนที่เราฆ่าสมัยก่อนเนี่ย แล้วมันเป็นอารมณ์ของทุกข์เนี่ย พอมันน้อมเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันทุกข์มานานแล้วเนี่ย มันเป็นเพื่อนเราเลยนะตุ
โอ้ซีกันเลยนะครับ
เราเป็นตัวบุญมันเลย
อยู่ดูแลเรา
มันได้บุญตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกของเราเลยนะ
ครับ อืม
ลองคิดดูเลยมันดูแลเราอย่างดีเลย จากที่จะเล่นเรานะ ดูแลโลกวิญญาณนะมันไม่เหมือนมนุษย์นะ
ครับ อืม
มนุษย์มันมี หลากหลายอารมณ์
ครับ
โลกวิญญาณมันมีอารมณ์เดียวไง
คืออยู่ดูแลเราได้บุญจากเราไปเรื่อยๆความสว่าง
ใช่ พร้อมที่จะเกิดนะ
โอ้
เตรียมตัวที่จะ เวลาที่จะเกิด
ครับ
เพราะพวกนี้ ต้องใช้เวลาหน่อย ต้องรอญาติรอความผูกพันนั่น
ที่เกี่ยวข้อง
คือไม่มีกำลังไง
ถึงจะเข้าท้องได้
ไม่มีจิตไม่มีกำลังก็เรียกว่าไม่ฝึกอะ
ครับ
อย่างเรานี่กำหนดได้นะ เพราะเราฝึกกำลังจิตนะเราฝึกนะเนี่ย
เลือกได้ อ๋อ ครับ
เรามาสวดมนต์เราฝึกนะ
อืม
ฝึกการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรงเลยนะ
ครับ
คนไม่เข้าใจกันเองถ้าเข้าใจจริงๆโอ้ สบายกินนอนสวดมนต์
ครับ
ไม่ไปไหนแล้วจิตไม่ไปไหนอะ นอนฟังนะโมพุทธายะหลับไปกับฝันไปทำบุญ
อ๋อ
ไปแผ่มั่งไปเทศมั่ง
ครับ
ไปให้ทานมั่งแล้วแต่ แล้วจิตอยู่กับบุญนะ
ครับ
ก็มีบุญตลอดนะก็สวดมนต์ตลอด
บุญหล่อเลี้ยง
อืม
อืมหลวงตาถึงบอกว่าให้เราหาพวกไว้เยอะๆเวลาเกิดมันจะได้เลือกท้องได้
ใช่ เพื่อนเราคือผีไง
ครับ
เราไปแผ่เราไปบอกคนสวดมนต์มันคงไม่สวดหรอก ยาก
ครับ อย่างนี้ครับ
สวดเราได้อะไรมันจะถามเราเลย
ถามเรา
ใช่
ครับ
เคยไปบอกพวกสมัยก่อนนะ ก็เอาบทเนี้ยไปแจก บอกโอ้สวดแล้วได้อะไรเออ เมื่อก่อนเราสวดใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้มันก็มาได้อะไรไง <laughs> เราก็ตอบมันไม่ได้
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละนะสวดแล้วได้อะไรเออ
ถามถึงผลลัพธ์ก่อน
พอตอนหลังแล้ว
ครับ
<laughs> รู้แล้วบอก ได้มาก สุดๆก็เลยไม่เลิกนะไม่เลิกสวด
อ๋อ
ก็เลยมาถึงจุดนี้นะ
เหมือนสงสัยอะไรก็ต้องลองทำก่อนนะครับ
มันไม่ได้หรอกมันในยุคนี้ขออย่างเดียว
ครับ
ไม่รู้ล่ะ ถ้าทำได้ก็ดังอ่ะ เนี่ยมากราบเราปั๊บเพียง รวยเนี่ยมันไปรวยเนี่ยมันโอ้มัน มาทันทีเลย ใช่ไหม
ครับ
เออเอาอะไรตู้จะเอาอะไร
โอ้โหได้ทุกอย่าง
โอ้ เอามาหลวงพี่ขอสักสองตัวเนี่ย บอกก็เป๊ะสองตัวเนี่ย
ครับ
ตู้จะเอาอะไร
โอ้โห
โอ้ได้หมดเลย
หมด อืม
ก็ยุควัตถุไงวัตถุเจริญนะ
ครับ คนถึงมีความอดทนกันน้อยอยากได้อะไรเร็ว
สวดมนต์เหมือนกันสวดไม่ได้ปีสองปีก็เลิกแล้วบางคน
ๆครับ
หลวงพ่อทำไมใช่เองต้องสวดตลอดชีวิตนู่น
อืม
เองจะไปรู้ได้ไงว่ากรรมเอง
จะมาตอนไหน
ตัดรอนเองเป็นระยะระยะ <laughs> เพราะในอดีตเองกรรมเองทำกรรมมา เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตไง และไอ้การกระทำปัจจุบันมันเป็นอนาคตไง มันต้องใช้ความอดทน
ครับ
รู้ ถ้าฝึกไปจริงๆอะรู้ ฝึกทุกวันเนี่ย กลัวจะตายไม่รู้ให้มันรู้ไปดิ
เพราะจริงๆแล้วกรรมนี่มันมาหาเราทุกวันครับหลวงตา
อ้าวมันมาดิทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ไม่ต้อง ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียง ถ้าอยู่คนเดียวอยู่ในห้อง มันก็มี ปัจจุบันกรรมไม่มี
มันก็มีมโนกรรมอีก
ไม่มีได้ยินแต่เสียง
ครับ
ได้ยินแต่อดีตนึกอดีตอย่างเดียว
อ๋อครับ
ปัจจุบันไม่บันทึกอยู่คนเดียว อยู่กับรูปหลวงปู่ไง
ครับ
ทุกห้องมีรูปหลวงปู่หมดเลย
อืม
ที่ถ้ำเหมือนกันที่ที่ ก็อยู่วิเวกก็อยู่อยู่คนเดียว
ครับ
ไม่อยู่คนเดียวอีกแหละ อยู่กับหลวงปู่อยู่กับวิญญาณ
มันก็ยากเหมือนกันนะครับหลวงตาใหม่ๆมันก็ต้องอดทนมันต้องฝืนสู้กับความรู้สึกตัวเอง
ท่านสอนหลวงตาบอกว่าขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ เพราะว่า เตรียมตัวที่จะต้องตายเพราะเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่
ครับ
ไม่มีใครรู้นะว่าตายเมื่อไหร่
อืม
เห็นหลังแวบๆก็ตายนะบางคน ไม่เห็นที่เราตายตายทุกวันนะ บางคนอยู่ๆเอ้าป่วยแล้ว
ยังเห็นกันดีๆอยู่เลย
เออ
ครับ
เดินอยู่ดีๆเอ้าตายแล้วไงเห็นไหม แล้วเราล่ะมาย้อนดูเรานะ แล้วเราเมื่อไหร่จะโดนนะ
มันไม่แน่นอนเลยนะครับ
อ้าวก็มันไม่แน่ไงชีวิตไม่แน่ไง
เราประมาทกันไม่ได้เลยนะครับ
ที่แน่ๆคือตายไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอาก็จริงไง
หลวงตาถึงบอกว่า สำคัญที่สุดคือโรคความเจ็บป่วยในปัจจุบันเนี่ยครับ
อย่าประมาทท่านบอก ประมาทในชีวิต
ครับ
ท่านมาอยู่เนี่ย ท่าน รอดชีวิตแล้วล่ะ
อืม
ถึงตายท่านก็ได้ยินเสียงสวดอยู่
ครับ
เพราะเขาสวดทุก เขาเปิดตลอดเวลาไง ยังไงท่านจะแงบแงบนะฮะได้ยินเสียงสวดอยู่ ท่านก็ไปกับหลวงปู่นั่นแหละ
การที่เราเปิดบทสวดตลอดเวลานะครับหลวงตา
อย่าลืมนะบทสวดเนี่ย ถึงวิญญาณเขาไม่ได้ก็จริง แต่มันเย็นมันสบาย
อ๋อคลื่นของบทสวด
คลื่นมันสบายอ่ะ
ครับ
มันไม่มีวิญญาณไหนมันไม่มาอยู่หรอก
อืม
ที่สบายอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ถ้ามีคนสวดสักคนหนึ่งมันก็มาตามเสียงสวดนั่นแหละ
อ๋อ
เขาก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราเปิดบทสวดตามเวลาของถ้ำเนี่ยนะ
อืม
ไม่ใช่เนี่ยเปิดบทสวดของเนี่ยยังงามของถ้ำใหญ่อะไรนะวิทยุอะไรนะ
ครับ ครับเรดิโอ
เออนั่นน่ะ
ครับ
เขามีคนสวดอยู่
อืม
ถึงจะบางทีก็เข้าไปดูก็สิบคนมั่งห้าคนมั่งสองคนมั่ง
ครับ
แต่เขาก็สวดอยู่
อ๋อ
ใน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 นึงจะบอกอยู่หลวงตาเปิดเปิดสวดประจำกลางคืน
มันก็มี ครับ
ส่วนใหญ่จะเปิดยางงาม
อืม มันก็คล้ายๆกับทางโลกนะครับหลวงตาที่เวลาเราไปไหนไปตามร้านอาหารที่เขาเปิดเพลงเพราะๆเราเดินเข้าไปมันก็รู้สึกเพราะ
ใช่
เออคล้ายๆกันอารมณ์ครับ
ใช่
อืม
ถูก ไม่ตายไม่รู้หรอก ลองตายอยู่ฉันจะรู้ว่าเป็นยังไง
ครับ
จะกลับคืนมาไม่ได้นะเพราะตายแล้ว แล้วมีชีวิตอยู่รีบสวดเถอะ อย่างน้อยสวดทุกครั้งก็บันทึกทุกครั้งแหละ
ครับ การที่เราปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเราต้องเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างครับหลวงตา
ไม่เจอ ถ้าเจอกับกรรมเราล้วนๆ
กรรมเราล้วน
โพธิสัตว์เจอบันทึกแต่ความดี
ๆครับ
มันก็เจอแต่ความดี
อืม เอาแล้วพรรค
ไม่ไปเจออะไร
พรรคพวกที่เกี่ยวข้องกันมาเนี่ยครับ
ถ้าเขาอยู่ในมนุษย์ ไม่มีโอกาสเจอกันก็ช่วยเขาไม่ได้แต่เทวดาหรือพรหมเขาช่วยแน่นอนนะ
ครับ
เพราะมันเป็นบุญระยะไกล
อืม
เขาจะรู้ว่าบุญระยะไกลเนี่ยเขารีบมาลงมาช่วยนะ
ครับ
มาดลจิตดลใจมนุษย์ที่รู้จักเขามาช่วยเราเพราะไกล
เพราะเขาเห็นแล้วว่าอันเนี้ยได้ใจแน่นอน
โอ้ไกลเลยฮะ
ช่วยคนเนี้ย
โอ้ไกลเลย
อ๋อ ครับ
<laughs> ไกลจนล้านั่นน่ะหรือว่าจนตรัสรู้เป็นพุทธะไกล
อืม
ไกลจนนับไม่ได้แล้ว
ครับ
ไกลขนาดไหน แล้วเกิดคนเดียวไม่ได้นะ ทำคนเดียวไม่ได้หรอกต้องมีพวก
ต้องมีพวก
เพราะนั้นเราก็หาพวกไว้
ครับ
เยอะๆพวกที่เป็นผีเยอะๆหลวงปู่ถึงจะสอนไว้
ครับ
ชาตินี้เองต้องไปแผ่เยอะๆเพราะการแผ่เนี่ย
อืม ครับ
การปรับภูมิเนี่ย พวกวิญญาณพวกนี้มันจะเวียนว่ายตายเกิดไปกับเองอีกนานเลย แต่สิ่งที่เองก่อสร้างเนี่ย สร้างวัตถุเนี่ยมันก็อยู่ สองพัน ปี
ครับ
สองพัน กว่าปีมันก็ล้างไปแล้ว
อืม
แต่มนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะวิญญาณที่เราไปแผ่มันมันจะกลับ ไปกับเราอีกนา
<laughs>
น
ครับ
ไม่รู้จะนานยังไง
อืม
นานนะ ต้องไปอยู่อยู่นานนะ
เพราะถ้าดูจากหลวงตาเป็นแบบอย่างหลวงตาก็เลือกที่สร้างฐานก่อนเสร็จหลวงตาก็ออกมาหาพวกและหลวงตาก็ค่อยเริ่มสร้าง
หลวงตาไม่สร้างนะ
วัตถุ
ใหม่ๆไม่เคยสร้างเลยอยู่ที่ถ้ำมาตั้งออกมาก็ไม่สร้าง
ครับ
โน่นไปเที่ยวนู่น
ไปหาพวกก่อน
ซื้อรถมาแล้วก็ไปโน่นเลย
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ซื้อเงินสดนะผ่อน
อืม
พอปีหนึ่งมันแสนกิโลแล้วก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
แล้วก็ผ่อนต่อ
อืม
แล้ว ผ่อนนะ ใช่ไหม <laughs> พอมันไประยะไกลเนี่ย
ครับ
ไปเป็นอาทิตย์เป็นครึ่งเดือนนี่ตัว
อืม วิธีการไปหาพวกของหลวงตานะครับเวลาหลวงตาไปตามที่ต่างๆที่สำคัญหลวงตามีเทคนิคการอธิษฐานยังไงเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไปตามจุดสำคัญเพราะว่าไปกับเทวดาก่อน เทวดาที่สำคัญ
ที่สำคัญที่มีกำลัง
อย่างพวกศาลหลักเมืองพวกเจดีย์ใหญ่ๆ
ครับ
พวกพระบาทรอยพระบาท
อ๋อ
พระบาทมีสองอย่าง มันมีรอยพระบาทคือรอยพระพุทธเจ้า กับรอยพระบาท รอยพระบาทเนี่ยอาจจะเป็นพระปัจเจกหรืออาจจะเป็นผู้มีฤทธิ์เหยียบไว้
ครับ
ไม่ใช่รอยพระบาท
อืม
หรือเป็นโพธิสัตว์ก็ได้
ครับ
เป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้
อ๋อ
บางที่เนี่ยเต็มเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่
แล้วมันมีพลังงานอะไรครับหลวงตาพระบาทนะครับ
ก็ลอยก็จะรู้ว่าท่านคือใคร
คือใครท่านทำอะไรมา
ใช่พอท่านทิ้งรอยไว้เราก็รู้แล้วท่านคือใคร
อ๋อ ครับ
พระบาทตีนนกยังมีเลยตุ
นกเหยียบนะครับ
ใช่
เขาไปเหยียบปูนที่ยังไม่แห้งหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่ หินตุ
อ๋อ
ไม่ใช่ปูนมันหิน มันเหยียบที่หิน
อ๋อ
ไม่ใช่ปูนนะหินนะตุ
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่พระบาทนี่ก็อยู่ในหิน พระบาทพระเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมตั้งแต่กะกุสันโธ
ครับ
ปฐมต้นเนี้ยแต่ปฐมกลับมีนะ ยังอยู่เลย กะกุสันโธโคนาคโมกัสสปะโคตมะ
ยังอยู่
มีครบ
อ๋อ
ถ้าจะครบก็พระบาทสี่รอยไง
พระบาท อ๋อหลวงตาบอกว่าหลวงตาต้องไปที่นั่นทุกปีปีละอย่างน้อยปีละครั้ง
พอปีหลายรอบ
ครับ
นี่ปี
อืมทำไมหลวงตาต้องไปครับ
มันเป็นจุดศูนย์รวมของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อืม และขั้นตอนการอธิษฐานนะเมื่อกี้ยังค้างอยู่
ก็อธิษฐาน ตั้งกองบุญไว้
ครับ
ตั้งกองบุญหลวงปู่ แล้วก็เอาบุญเราแทรกเข้าไป
ครับ
<laughs> ท่านก็อาจจะถึงพรหม เราก็อาจจะนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
อ๋อ โอเค
เวลาเราสวดมันก็ไปที่นั่น
ครับ
มันก็แผ่โลกวิญญาณแถวนั้น เวลาเราสวดที่นี่มันก็ไปเหมือนใยแมลงมุมอะตุ เคยเห็นไหมเหมือนใยแมลงมุมอะ
ครับ พอนึก
ตรงไหนมันเป็นสว่างเป็นหย่อมเป็นหย่อมที่เราไป
อ๋อ
ไปปรับไว้นะ
พอนึกถึงแผนที่ประเทศไทยมันก็จะเห็นความสว่างเห็นเป็นจุดๆเห็นเป็นสาย
ใช่ ตอนนี้มันประเทศไทยอย่างเดียวเราเมืองนอกก็มี
ครับ อืม
เพราะพวกไปตั้งไว้มันก็จะเป็น สว่างสว่างสว่าง
ครับ
เวลาเราสวดนะ
อ๋อแล้วตั้งซ้ำกันได้ไหมครับ
มันซ้ำกันอยู่แล้ว
ซ้ำกันอยู่แล้ว
บางทีเราไป เจอแล้วเอ้า พวกไปตั้งมาก่อนแล้วเนี่ย
อ๋อ
พวกกันนี้แหละ
ครับ
ที่หลวงพ่อด้วยกันจะรู้กัน
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาไปที่ไหนตามสำคัญสำคัญก็จะเห็นไม่พระผงบ้างลูกแก้วบ้างรูปหลวงปู่บ้างอะไรเงี้ยอ๋ออันนี้เคยมีลูก
ประมาณนั่นแหละ ประมาณนั้น พอสวดเราก็เริ่มเห็นละพลังงานใครมามั่งอะไรประมาณนี้
ครับครับ อืม อ่าเราต้องฝึกยังไงถึงจะออกไปทำอย่างนี้ได้ครับหลวงตา
โอ้
ต้องควรรู้อะไรก่อนถึงจะออกไป
เรียนเรียน
ได้
เรียนยังไม่ถึงเท่าไหร่แล้ว มัน เอาตัวรอดไม่ได้ระวังนะ เพราะโลกวิญญาณเนี่ย
อ่ะ ที่หลายคนโดน
บางครั้ง
โดนเล่นโดนลุม
เราเกิด เพราะพวกเราคนใดคนหนึ่งเกิดไปฆ่าเขาแถวนั้นเขาตกภูมิแถวนั้นนะ
ไปเจอโจทย์พอดี
ระวัง
เคลียร์กันไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหตายนะตุ๊ ดีแต่ว่า ลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยรอดทุกราย
ครับ อืม ก็ยังดีไปเจอตอนที่ว่าเรามีหลวงปู่ไปด้วย
โอ้ยสมัยหลวงตาเป็นฆราวาสไปอยู่ลพบุรียังอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
อยู่ไม่ถึงปีต้องย้ายออก
ย้ายออก
ใช่
อืม
มีเรื่องตลอด เราก็ไม่รู้หรอก สมัยก่อนเราก็ไม่รู้
แล้วที่ว่าหลวงตาขับรถผ่านลพบุรีไม่ได้
มันได้เมื่อก่อนก็ได้
หลวงตาจะป่วยเนี่ย
แต่อยู่
อยู่ไม่ได้
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ไม่ได้ มาอยู่ได้ตอนเป็นพระนี่นะเพราะไปบ่อย
ครับ อืม
ไปแผ่บ่อยๆ
ครับ คือทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้โดยปัจจุบันนั่นแหละที่เราเอาพลังงานหลวงปู่ไปปรับในทุกที่
ใช่ ใช่ ถูกละ ตอนนี้เราก็ปรับตอนสวดมนต์นี่ละ ภูมิมัน สังสารวัฏเนี่ยมันจะเกิดเวียนว่ายตายเกิด ขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อืม ครับ
บางทีเจ้ากรรมนายเวรมันขึ้นเพิ่งขึ้นมา มันเป็นโอกาสที่ดีเราจะเราจะต้องแผ่มัน
ครับ
เราตอนนี้เราวางเครือข่ายไปเยอะ พวกเราเนี่ย
มีเสาสัญญาณเยอะ
ใช่
ครับ
วางเครือข่ายให้เขา ช่วยเราหน่อย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับเขาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เกี่ยวข้องกับหลวงตา
ครับ
เขาก็จะปรับเป็นลายเป็นลายไป นี่คือการย้อนปรับย้อน
ครับ
ย้อนในสิ่งที่เราทำไว้
ปรับย้อน
ภพภูมิที่เราเคย มนุษย์ที่เราเคย มีปัญหากันในอดีต
อ๋อ ครับ
เราต้องปรับนะ
ปรับเพื่อให้ว่า
ในอนาคตจะได้เป็นเพื่อนกัน
อืม
คนตายเรารู้คนเป็นไม่รู้
ครับ เพราะบางวิญญาณก็ยังอาฆาตแค้นกันอยู่ในแต่ละภพชาติที่เคยทำกันมา
ใช่ ถูก